ค่ำคืนอันเงียบสงบของฤดูร้อนปกคลุมฟาร์มดอกไม้ของอาเธอร์ชายชราชาวอังกฤษวัย 64 ปีผู้มีผมสีดอกเลาและแววตาที่สะท้อนถึงกาลเวลาที่ผ่านพ้นไปท่ามกลางดอกไม้หลากสีสันที่เขาปลูกด้วยความรักอาเธอร์ใช้ชีวิตอย่างสันโดษเขาใช้ชีวิตอย่างสันโดษมานานหลายปีหลังจากการจากไปของภรรยาผู้เป็นที่รักชีวิตของเขาเรียบง่ายและเงียบสงบผูกพันกับจังหวะของธรรมชาติและวงจรชีวิตของดอกไม้ที่เขาเฝ้าดูแล ทุกวันอาเธอร์จะตื่นขึ้นมาก่อนที่ดวงอาทิตย์จะโผล่พ้นขอบฟ้าอากาศยามเช้าที่สดชื่นและกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้เป็นเพื่อนคู่ใจของเขาเดินตรวจตราแปลงดอกไม้สัมผัสกลีบดอกที่ละเอียดอ่อนพูดคุยกับพวกมันราวกับเพื่อนเก่าวันเวลาผ่านไปเหมือนสายน้ำไหลเอื่อยอาเธอร์ไม่ได้เร่งรีบเขาพอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่แม้จะมีความเหงาที่แฝงอยู่ในบางครั้งแต่เขาก็พบความสุขในความงามของดอกไม้และวงจรชีวิตที่ไม่สิ้นสุด จนกระทั่งวันหนึ่งโลกที่เงียบสงบของอาเธอร์ก็เปลี่ยนไปเมื่อแคทเธอรีนก้าวเข้ามาในชีวิตของเขาเธอคือหญิง ไม่วัย 60 ปีผู้มีรอยยิ้มอบอุ่นและแววตาเป็นประกายเธอเพิ่งย้ายมาอยู่ที่เมืองเล็กๆแห่งนี้และเปิดร้านดอกไม้เล็กๆใจกลางเมืองร้านของเธอเป็นเหมือนสวนสวรรค์ขนาดย่อมเต็มไปด้วยดอกไม้หลากหลายชนชนิดกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วทั้งร้านแคทเธอรีนตกแต่งร้านของเธออย่างมีรสนิยม เธอมักจะจัดช่อดอกไม้ที่สวยงามราวกับงานศิลปะ วันนั้นอากาศแจ่มใสเป็นพิเศษแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างร้านดอกไม้ของแคทเธอรีนอาเธอร์เดินเข้ามาในร้านด้วยความตั้งใจที่จะซื้อดอกไม้ไปประดับบ้านเขาประทับใจในความงามและความหลากหลายของดอกไม้ในร้านเสียงกระดิ่งเล็กๆหน้าประตูดังขึ้นแคทเธอรีนเงยหน้าขึ้นจากหนังสือที่กำลังอ่านอยู่รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้าของเธอสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลอาเธอร์รู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะเขามองเห็นหญิงสาวเจ้าของร้านเธอคือแคทเธอรีนผู้สง่างามเส้นผมสีน้ำตาลที่ถูกมัดรวบไว้อย่างประณีตเผยให้เห็นใบหน้าที่ยังคงความงดงามแม้กาลเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานริมฝีปากแย้มยิ้มเล็กน้อยดวงตาของเธอดูอบอุ่นและเปล่งประกายอย่างมีเสน่ห์สวัสดีครับผมชื่ออาเธอร์เขาแนะนำตัวเสียงของเขาแผ่วเบาผมอยากได้ดอกไม้สักหน่อย ฉันชื่อแคทเธอรีนค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณอาเธอร์เธอกล่าวคุณกำลังมองหาดอกไม้แบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ รอยยิ้มของเธอดูสใสและจริงใจอาเธอร์รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวเธอเขาตอบกลับอย่างตะกุกตะกักจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องดอกไม้เท่าไหร่หรอกครับแค่อยากได้อะไรที่มันดูสดชื่นสวยงาม แคทเธอรีนเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆเธอหยิบดอกลิลลี่สีขาวช่อหนึ่งขึ้นมา ดอกลิลลี่เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ มันสื่อถึงความบริสุทธิ์และความหวัง เธอยื่นช่อดอกไม้ให้อาเธอร์ลองดมกลิ่นดูสิคะ อาเธอร์รับช่อดอกไม้มาเขาค่อยๆสูดดมกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกลิลลี่ หอมมากเลยครับเขาพูดผมจะรับช่อนี้แล้วกันนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอาเธอร์ก็กลายเป็นลูกค้าประจำของร้านดอกไม้ของแคทเธอรีนเขาแวะเวียนมาที่ร้านเกือบทุกวันบางครั้งก็ซื้อดอกไม้บางครั้งก็แค่แวะมาทักทายพูดคุย พวกเขาเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น เรื่อยๆค้นพบว่าต่างก็มีความหลงใหลในดอกไม้เหมือนกันแคทเธอรีน ชื่นชมความรู้และประสบการณ์ของอาเธอร์ในการปลูกดอกไม้ ในขณะที่อาเธอร์ก็ประทับใจในความละเอียดอ่อน และความคิดสร้างสรรค์ของแคทเธอรีนในการจัดดอกไม้ พวกเขามักใช้เวลาพูดคุยกันเรื่องต่างๆ แลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็นเกี่ยวกับดอกไม้เรื่องราวชีวิตประสบการณ์ต่างๆ ทั้งสุขและเศร้า แคทเธอรีนมักจะชงชาหอมกรุ่นให้เขาเสมอพวกเขานั่งจิบชาพูดคุยกันท่ามกลางหมู่มวลดอกไม้บรรยากาศอบอุ่น และเป็นกันเองทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาร่วมกันอาเธอร์รู้สึกว่าหัวใจที่แห้งงอเหี่ยวมานานของเขาค่อยๆ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งความรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดค่อยๆ ก่อตัวขึ้นในใจ ในขณะที่ความสัมพันธ์ของพวกเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้นอาเธอร์ก็เริ่มสังเกตเห็นถึงความงามที่อยู่เหนือกาลเวลาของแคทเธอรีน รอยยิ้มของเธอยังคงสดใส และมีเสน่ห์เหมือนวันแรกที่พวกเขาพบกันดวงตาของเธอยังคงเปล่งประกายด้วยความอบอุ่น และความเมตตาทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงหัวเราะของเธอเขาก็รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสอได้ใสขึ้นมาในทันทีอาเธอร์พบว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักแคทเธอรีนอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ความรู้สึกที่มีต่อแคทเธอรีนทำให้อาเธอร์หวนนึกถึงความทรงจำเก่าๆ ความรู้สึกที่เขาคิดว่าได้ตายจากไปพร้อมกับการจากไปของภรรยา เขารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งหัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้พบหน้าเธอความอบอุ่นอ่อนโยนของแคทเธอรีนทำให้หัวใจที่โดดเดี่ยวของเขาเต็มตื้นไปด้วยความสุขเขาเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นเลือกเสื้อผ้าอย่างพิถีพิถัน และใช้เวลาอยู่หน้ากระจกนานกว่าปกติทุกเช้า เขาจะตื่นขึ้นมาด้วยความกระตือรือร้นที่จะได้พบเธอ วันหนึ่งขณะที่อาเธอร์กำลังช่วยแคทเธอรีนจัดดอกไม้ในร้าน เขาเผลอเอื้อมมือไปสัมผัสกับมือของเธอ โดยไม่ได้ตั้งใจทั้งสองชะงักงันไปชั่วขณะจ้องมองกันและกัน ด้วยความรู้สึกที่เอ่อล้นออกมาในแววตาอาเธอร์ค่อยๆกุมมือของแคทเธอรีนไว้ แคทเธอรีน ผมรู้ว่านี่อาจจะฟังดูแปลกแต่ผมคิดว่าผมตกหลุมรักคุณ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อยรอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้าของแคทเธอรีน ฉันเองก็รู้สึกแบบเดียวกันค่ะอาเธอร์ เธอตอบ ฉันไม่คิดว่าฉันจะสามารถรักใครได้อีก หลังจากสูญเสียสามีไปแต่คุณทำให้ฉันรู้ว่าหัวใจของฉัน ยังสามารถเต้นแรงได้อีกครั้ง คำพูดของเธอนุ่มนวลและจริงใจ อาเธอร์รู้สึกตื้นตันจนพูดไม่ออกเขาดึงแคทเธอรีนเข้ามาในอ้อมกอดของเขาอย่างแผ่วเบา สัมผัสที่อบอุ่นของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของอาเธอร์และแคทเธอรีนก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเดินเล่นในสวนสาธารณะปิกนิกในทุ่งหญ้า หรือเพียงแค่นั่งเงียบๆด้วยกันอ่านหนังสือเล่มโปรดพวกเขามักจะไปที่ฟาร์มดอกไม้ของอาเธอร์ช่วยกันดูแลดอกไม้ และใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม และเงียบสงบพวกเขาค้นพบความสุขที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ทุกครั้งที่ได้อยู่ด้วยกันอาเธอร์รู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งความรักของเขาและแคทเธอรีนเบ่งบานอย่างเงียบๆแต่มั่นคง เช่นเดียวกับดอกไม้ที่เขาปลูก พวกเขารู้ว่าความรักของพวกเขาอาจถูกมองว่าแปลกในสายตาของคนอื่น แต่พวกเขาไม่สนใจพวกเขาพบความสุขที่แท้จริง และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในบ่ายวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์และแคทเธอรีนกำลังเดินเล่นในสวนดอกไม้ของเขาแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านใบไม้เกลียวแดดสีทองแต้มเป็นจุดๆบนพื้นดินอากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้ทั้งสองเดินเคียงข้างกันอย่างเงียบๆแต่บรรยากาศรอบตัวกลับอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักอาเธอร์ แคทเธอรีนเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบคุณเคยคิดไหมว่า เราจะมาเจอกันช้าเกินไปหรือเปล่าอาเธอร์หยุดเดินและหันไปมองเธอเขาจับมือเธอขึ้นมาแล้วพูดว่าแคทเธอรีนสำหรับผมแล้วการได้พบคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะช้าหรือเร็วมันไม่สำคัญเลยสิ่งสำคัญคือตอนนี้เราได้อยู่ด้วยกันแล้วรอยยิ้มอบอุ่นปรากฏบนใบหน้าของแคทเธอรีนฉันเองก็คิดแบบนั้นค่ะเธอตอบ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกวันที่เราได้อยู่ด้วยกัน ความรักของพวกเขายังคงเบ่งบานอย่างต่อเนื่องแม้ ในวันที่ฝนตกพวกเขาก็จะนั่งอยู่ในบ้านจิบชาอ่านหนังสือหรือฟังเพลงด้วยกันความอบอุ่นและเสียงหัวเราะของพวกเขาเติมเต็มบ้านที่เคยเงียบเหงาของอาเธอร์ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งพวกเขาเติมเต็มช่องว่างในชีวิตของกันและกันมอบความรักความห่วงใยและความเข้าใจให้แก่กัน ในทุกๆวันอาเธอร์และแคทเธอรีน จะใช้เวลาร่วมกันให้มากที่สุดพวกเขาเดินเล่นในทุ่งดอกไม้พูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆทั้งเรื่องในอดีตความฝันและอนาคตที่พวกเขาอยากจะสร้างร่วมกันอาเธอร์รู้สึกขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่กับแคทเธอรีนเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถรักใครได้อีกครั้งหลังจากสูญเสียภรรยาไปแต่แคทเธอรีนได้พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าความรักนั้นไม่มีขีดจำกัด คุณรู้ไหมแคทเธอรีนอาเธอร์พูดขึ้นขณะที่พวกเขากำลังนั่งอยู่บนม้านั่งในสวน ผมเคยคิดว่าชีวิตของผมคงจะดำเนินไปอย่างเรียบง่ายและเงียบสงบจนถึงวาระสุดท้ายแต่การได้พบคุณเหมือนกับว่าพระเจ้าได้ประทานของขวัญล้ำค่าให้กับผมแคทเธอรีนยิ้มและเอนศีรษะลงบนไหล่ของอาเธอร์ฉันเองก็รู้สึกเหมือนกันค่ะฉันไม่เคยคิดว่าจะได้พบกับความรักที่งดงามแบบนี้อีกครั้งเธอกล่าว ในขณะเดียวกันโทมัสชายหนุ่มผู้จัดส่งดอกไม้ให้กับร้านของแคทเธอรีนก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นระหว่างแคทเธอรีนและอาเธอร์เขาแอบรักแคทเธอรีนมานานแล้ว และรู้สึกเจ็บปวดที่เห็นเธอมีความสุขกับชายอื่นโทมัสเป็นชายหนุ่มรูปงามและใจดีเขาคอยช่วยเหลือแคทเธอรีนในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการจัดร้านยกของหนักหรือแม้แต่การซ่อมแซมสิ่งต่างๆในร้าน โทมัสรู้ดีว่าแคทเธอรีนอายุมากกว่าเขามากแต่เขาก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองไม่ให้รักเธอได้ความอ่อนโยนความเฉลียวฉลาดและรอยยิ้มที่อบอุ่นของแคทเธอรีน ทำให้โทมัสตกหลุมรักเธออย่างถอนตัวไม่ขึ้น เขาหวังว่าสักวันหนึ่งแคทเธอรีนจะมองเห็นความรักที่เขามีต่อเธอ แต่เมื่ออาเธอร์ปรากฏตัวขึ้น ความหวังของโทมัสก็เริ่มริบหรี่แม้จะเจ็บปวดแต่โทมัสก็พยายามเก็บซ่อนความรู้สึกของตัวเองไว้ เขาไม่อยากทำลายความสุขของแคทเธอรีนเขายังคงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดคอยช่วยเหลือและดูแลแคทเธอรีนอยู่เสมอแต่ในใจลึกๆเขาก็อดอิจฉาอาเธอร์ไม่ได้ทุกครั้งที่เห็นอาเธอร์และแคทเธอรีนอยู่ด้วยกันโทมัสจะรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัดเขาพยายามไม่แสดงอาการใดๆออกมาแต่ความเจ็บปวดก็ยังคงกัดกินอยู่ในใจ วันหนึ่งขณะที่โทมัสกำลังจัดส่งดอกไม้ที่ร้านของแคทเธอรีน เขาได้ยินเสียงหัวเราะของเธอดังมาจากหลังร้านเขาชะโงกหน้าไปดูก็เห็นแคทเธอรีนและอาเธอร์กำลังนั่งดื่มชาด้วยกันบรรยากาศรอบตัวพวกเขาดูอบอุ่นและเป็นกันเองโทมัสรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างมาจุกอยู่ที่คอเขาฝืนยิ้มและเดินเข้าไปหาสวัสดีครับคุณแคทเธอรีนผมเอาดอกไม้มาส่งแล้วครับเขาพูดอ๋อโทมัสขอบใจมากจ้าแคทเธอรีนตอบนี่อาเธอร์เขาเป็นเจ้าของฟาร์มดอกไม้ที่ฉันเคยเล่าให้ฟัง อาเธอร์ลุกขึ้นและยื่นมือไปหาโทมัสยินดีที่ได้รู้จักครับเขาพูดโทมัสจับมือกับอาเธอร์อย่างเสียไม่ได้เช่นกันครับเขาตอบในใจรู้สึกขมขื่นอย่างบอกไม่ถูกโทมัสวางดอกไม้ลงบนโต๊ะและรีบขอตัวกลับเขารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถทนอยู่ในสถานการณ์นั้นได้อีกต่อไป หลังจากวันนั้นโทมัสก็พยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับอาเธอร์เขามาส่งดอกไม้ที่ร้านเร็วขึ้นและกลับเร็วกว่าปกติ เขาไม่อยากเห็นภาพบาดตาบาดใจของอาเธอร์และแคทเธอรีนอยู่ด้วยกันอีกแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงอย่างไรเขาก็ยังคงรู้สึกเจ็บปวดอยู่ดีความรักที่เขามีต่อแคทเธอรีนไม่เคยลดน้อยลงเลยในทางกลับกันมานอกลับยิ่งทวีคูณมากขึ้นทุกวัน ความสัมพันธ์ของอาเธอร์และแคทเธอรีนกลายเป็นที่รับรู้กันทั่วไป ในเมืองเล็กๆแห่งนั้นแม้ผู้คนส่วนใหญ่จะมองด้วยความเอ็นดูและยินดีกับทั้งคู่ แต่ก็มีบางคนที่ซุบซิบนินทาถึงความไม่เหมาะสมของอายุที่ห่างกันอาเธอร์และแคทเธอรีนรับรู้ถึงสายตาและคำพูดเหล่านั้นแต่พวกเขาเลือกที่จะไม่สนใจตราบใดที่พวกเขามีกันและกันพวกเขาก็ไม่ต้องการสิ่งอื่นใดคุณไม่คิดว่าเรากำลังทำตัวเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่หรือไงอาเธอร์ แคทเธอรีนถามขึ้นมาวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันบนระเบียงบ้านของอาเธอร์อาเธอร์หัวเราะ ผมคิดว่าความรักไม่เคยมีคำว่าอายุมากเกินไปหรอกนะแคทเธอรีนเขาตอบและผมก็ไม่เคยรู้สึกมีความสุขมากขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตแคทเธอรีนยิ้มและโอบกอดเขาฉันเองก็เหมือนกัน ฉันไม่สนหรอกว่าคนอื่นจะพูดยังไงตราบใดที่ฉันมีคุณอยู่ข้างๆอย่างไรก็ตามความคิดเห็นของคนรอบข้างก็เริ่มส่งผลกระทบต่อพวกเขาอยู่บ้างแคทเธอรีนเริ่มสังเกตเห็นสายตาแปลกๆจากผู้คนในเมืองเวลาที่เธอเดินไปไหนมาไหนกับอาเธอร์ บางครั้งเธอก็ได้ยินเสียงซุบซิบนินทาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาแม้ว่าเธอจะพยายามไม่ใส่ใจแต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจอยู่ลึกๆเธอเริ่มกังวลว่าความสัมพันธ์ของเธอและอาเธอร์อาจจะกลายเป็นภาระให้กับเขาอาเธอร์ฉันว่าเราควรจะระวังตัวให้มากกว่านี้นะแคทเธอรีนพูดกับอาเธอร์ในวันหนึ่งฉันไม่อยากให้คุณต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันอาเธอร์ขมวดคิ้วเดือดร้อนเรื่องอะไรแคทเธอรีนเขาถาม ก็เรื่องที่คนอื่นมองเรายังไงล่ะเธอตอบฉันไม่อยากให้คุณถูกมองว่าเป็นตาแก่ที่หลอกล่อผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าอาเธอร์ถอนหายใจและจับมือแคทเธอรีนขึ้นมาแคทเธอรีนฟังผมนะเขาพูดผมไม่สนใจหรอกว่าคนอื่นจะคิดยังไง ผมรู้แค่ว่าผมรักคุณและผมก็มีความสุขมากที่เราได้อยู่ด้วยกันอย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่นเลยนะ แม้ว่าคำพูดของอาเธอร์จะทำให้แคทเธอรีนรู้สึกดีขึ้น แต่เธอก็ยังคงอดกังวลไม่ได้อยู่ดี เธอรู้ดีว่าอาเธอร์เป็นคนจิตใจดีและไม่สมควรที่จะถูกคนอื่นมองในแง่ร้าย ในขณะเดียวกันความอิจฉาริษยาของโทมัสก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น เรื่อยๆเขาเห็นว่าแคทเธอรีนมีความสุขมากแค่ไหนเมื่ออยู่กับอาเธอร์ และมันก็ทำให้เขาเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น เขาเริ่มคิดว่าบางทีเขาอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะได้แคทเธอรีนกลับคืนมาโทมัสรู้ดีว่าสิ่งที่เขากำลังคิดนั้นมันผิดแต่เขาก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ ความรักที่เขามีต่อแคทเธอรีนมันมากเกินกว่าที่เขาจะควบคุม วันหนึ่งโทมัสตัดสินใจไปหาอาเธอร์ที่ฟาร์มดอกไม้ เขาคิดว่าเขาจะต้องพูดอะไรบางอย่างกับอาเธอร์เพื่อที่จะได้รู้ว่าอาเธอร์รู้สึกอย่างไรกับแคทเธอรีนกันแน่ สวัสดีครับคุณอาเธอร์ โทมัสพูดเมื่ออาเธอร์เดินเข้ามาหา ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณหน่อย อาเธอร์มองโทมัสอย่างสงสัย เรื่องอะไรหรือ เขาถาม เรื่องคุณกับคุณแคทเธอรีน โทมัสตอบ ผมรู้ว่าพวกคุณกำลังคบกันอยู่ อาเธอร์ถอนหายใจ ใช่โทมัส เขาตอบ ผมกับแคทเธอรีนเรารักกัน โทมัสกำหมัดแน่น แต่คุณก็รู้ว่ามันไม่เหมาะสม เขาพูด คุณอายุมากกว่าเธอตั้งเยอะคุณกำลังหลอกล่อเธอ อาเธอร์โกรธจัดกับคำพูดของโทมัส ผมไม่ได้หลอกล่อใครทั้งนั้น เขาพูด ความรักของเราเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และผมก็ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง แต่คุณไม่คิดถึงความรู้สึกของคุณแคทเธอรีนบ้างเลยหรือไง โทมัสแย้ง เธอจะต้องอับอายเพราะคุณ อาเธอร์จ้องมองโทมัสอย่างโมโหคุณไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้นะโทมัส เขาพูด คุณมันก็แค่เด็กหนุ่มที่ไม่ประสีประสาเรื่องความรักคุณไม่เข้าใจหรอกว่าความรักระหว่างผมกับแคทเธอรีนมันลึกซึ้งแค่ไหน โทมัสรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าเขาไม่คิดว่าอาเธอร์จะพูดกับเขาแบบนี้ ผมรักคุณแคทเธอรีน เขาตะโกน และผมก็รู้ว่าผมสามารถดูแลเธอได้ดีกว่าคุณ อาเธอร์หัวเราะอย่างขมขื่น คุณรักเธองั้นเหรอโทมัส เขาพูด คุณยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจความหมายของคำว่ารักผมกับแคทเธอรีนผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย และความรักของเราก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่คนอย่างคุณจะเข้าใจ โทมัสรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดของอาเธอร์เขาหันหลังและเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก อาเธอร์มองตามหลังโทมัสไปจนลับสายตา เขารู้สึกเหนื่อยล้ากับเรื่องราวทั้งหมดนี้เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนอื่น ถึงไม่ยอมปล่อยให้เขากับแคทเธอรีนมีความสุข หลังจากที่โทมัสจากไปอาเธอร์ก็กลับเข้าไปในบ้านเขาเห็นแคทเธอรีนนั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหารใบหน้าของเธอดูวิตกกังวล เกิดอะไรขึ้นหรือคะอาเธอร์ เธอถาม คุณดูไม่ค่อยสบาย อาเธอร์ถอนหายใจและเล่าเรื่องที่เขาคุยกับโทมัส ให้แคทเธอรีนฟังแคทเธอรีนฟังอย่างเงียบๆเมื่ออาเธอร์เล่าจบเธอก็พูดว่า ฉันเสียใจจริงๆที่คุณต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกแคทเธอรีน อาเธอร์พูด ผมต่างหากที่ไม่ระวังคำพูด ผมไม่น่าไปว่าโทมัสแบบนั้นเลย แคทเธอรีนจับมืออาเธอร์ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เธอพูด ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณโทมัสเอง ก็คงจะเสียใจไม่น้อยเหมือนกัน อาเธอร์มองหน้าแคทเธอรีนเขารู้สึกโชคดีเหลือเกิน ที่ได้เธอมาอยู่เคียงข้าง ผมรักคุณนะแคทเธอรีน เขาพูด ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงถ้าไม่มีคุณ ฉันก็รักคุณค่ะอาเธอร์ แคทเธอรีนตอบ และฉันก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม อาเธอร์ยิ้มและดึงแคทเธอรีนเข้ามากอดเขารู้ว่าตราบใด ที่พวกเขายังมีกันและกัน พวกเขาก็จะสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ความรักของพวกเขาจะยังคงเบ่งบานต่อไปเช่นเดียวกับดอกไม้ในฟาร์มของอาเธอร์ที่ไม่ว่าฤดูกาลจะเปลี่ยนผันไปอย่างไรมันก็จะยังคงผลิออกผลอย่างงดงามเสมอ โทมัสกลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกหนัก อึ้งเขาเสียใจที่พูดจาไม่ดีกับอาเธอร์แต่เขาก็ยังคงเชื่อว่าความสัมพันธ์ของอาเธอร์และแคทเธอรีนนั้นไม่ถูกต้องเขาคิดว่าแคทเธอรีนสมควรที่จะได้อยู่กับคนที่อายุน้อยกว่าและเหมาะสมกับเธอมากกว่านี้โทมัสรู้ดีว่าความคิดของเขานั้นเห็นแก่ตัวแต่เขาก็ไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้เขาตกหลุมรักแคทเธอรีนอย่างหมดหัวใจและเขาก็ไม่อยากที่จะสูญเสียเธอไป ในวันต่อมาโทมัสตัดสินใจไปหาแคทเธอรีนที่ร้านดอกไม้เขาอยากจะขอโทษเธอสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานและบอกเธอถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาสวัสดีครับคุณแคทเธอรีนโทมัสพูดเมื่อเขาเดินเข้าไปในร้านผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณหน่อยแคทเธอรีนมองโทมัสด้วยความประหลาดใจมีอะไรหรือจะโทมัสเธอถามฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้โทมัสพูดผมไม่ควรพูดแบบนั้นกับคุณอาเธอร์ ผมรู้ว่ามันไม่เหมาะสมแคทเธอรีนถอนหายใจไม่เป็นไรหรอกจ้าโทมัสเธอตอบฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอแต่ฉันอยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันรักอาเธอร์และฉันก็มีความสุขมากที่ได้อยู่กับเขาโทมัสรู้สึกเหมือนหัวใจแตกสลายเขาพยายามกลั้นน้ำตาไว้แต่ผมรักคุณนะแคทเธอรีนเขาพูดผมรักคุณมานานแล้วและผมก็คิดว่าผมสามารถดูแลคุณได้ดีกว่าเขาแคทเธอรีนจับมือโทมัสโทมัสฉันรู้ว่าเธอหวังดีกับฉันเธอพูด และฉันก็ซาบซึ้งในความรู้สึกของเธอมาก แต่ฉันไม่ได้รักเธอแบบนั้นฉันรักเธอเหมือนน้องชายคนหนึ่งเท่านั้นโทมัสก้มหน้าลงน้ำตาไหลอาบแก้มผมเข้าใจครับเขาพูดผมแค่อยากให้คุณมีความสุขแคทเธอรีนยิ้มให้โทมัสฉันมีความสุขจริงๆโทมัสเธอตอบฉันมีความสุขที่ได้รู้จักเธอและฉันก็หวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้ต่อไปโทมัสเงยหน้าขึ้นมองแคทเธอรีนผมก็หวังว่าอย่างนั้นครับเขาพูดผมจะพยายามทำใจให้ได้ และผมก็จะคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอขอบใจนะโทมัสแคทเธอรีนพูดเธอเป็นคนดีจริงๆโทมัสยิ้มทั้งน้ำตาผมจะรอคุณเสมอนะครับแคทเธอรีนเขาพูดไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการผมจะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณแคทเธอรีนกอดโทมัสขอบใจนะเธอพูด ฉันรู้ว่าเธอจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอหลังจากวันนั้นโทมัสก็พยายามทำใจยอมรับความจริงเขาเลิกคิดที่จะครอบครองหัวใจของแคทเธอรีน และหันมาให้ความสำคัญกับการเป็นเพื่อนที่ดีของเธอแทน โทมัสยังคงแวะเวียนไปที่ร้านดอกไม้ของแคทเธอรีนอยู่เสมอเขาช่วยเธอจัดดอกไม้ดูแลร้านและเป็นเพื่อนคุยในยามที่เธอเหงาแม้ว่าในใจลึกๆเขายังคงรักแคทเธอรีนอยู่แต่เขาก็เลือกที่จะเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นไว้และยินดีกับความสุขของเธออาเธอร์เองก็รู้สึกขอบคุณโทมัสที่เข้าใจและยอมรับในความสัมพันธ์ของเขากับแคทเธอรีนเขารู้ว่าโทมัสเป็นคนดี และเขาก็รู้สึกยินดีที่ได้โทมัสมาเป็นเพื่อน ความสัมพันธ์ของอาเธอร์และแคทเธอรีนยังคงดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดูแลเอาใจใส่กันและกัน และผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปด้วยกันแม้ว่าบางครั้งพวกเขาจะถูกคนอื่นมองด้วยสายตาแปลกๆ หรือได้ยินคำซุบซิบนินทาแต่พวกเขาก็ไม่เคยหวั่นไหวความรักของพวกเขามั่นคง และแข็งแกร่ง พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความรักนั้นไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุฐานะหรือความคิดเห็นของคนอื่น ในทุกๆเช้าอาเธอร์จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มเขาจะเดินไปที่หน้าต่าง และมองออกไปยังฟาร์มดอกไม้ของเขาดอกไม้หลากสีสันบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณอาเธอร์รู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เขามีเขาขอบคุณสำหรับความรักที่เขามีให้กับแคทเธอรีนขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่เขามีกับโทมัส และขอบคุณสำหรับความงามของธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเขา อาเธอร์เดินลงไปชั้นล่างและพบแคทเธอรีนกำลังเตรียมอาหารเช้าอยู่ในครัวกลิ่นหอมของกาแฟและขนมปังปิ้งลอยมาเตะจมูก อรุณสวัสดิ์ครับที่รัก อาเธอร์พูดพร้อมกับโอบกอดแคทเธอรีนจากด้านหลัง อรุณสวัสดิ์ค่ะ แคทเธอรีนตอบพร้อมกับหันมายิ้มให้เขา วันนี้คุณอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษไหม อาเธอร์ถาม ฉันอยากจะไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะกับคุณ แคทเธอรีนตอบ แล้วก็ไปเยี่ยมโทมัสที่ร้านดอกไม้ด้วย ความคิดดีเหมือนกันนะ อาเธอร์พูด ผมเองก็ไม่ได้เจอโทมัสนานแล้วเหมือนกัน หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วอาเธอร์และแคทเธอรีนก็ออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะพวกเขาเดินเคียงข้างกันไปตามทางเดินที่ร่มรื่นสูดอากาศบริสุทธิ์และเพลิดเพลินกับความงามของธรรมชาติ คุณจำวันที่เราเจอกันครั้งแรกได้ไหม แคทเธอรีนถามขึ้น จำได้สิ อาเธอร์ตอบ วันนั้นผมเข้าไปในร้านของคุณเพื่อซื้อดอกไม้ แล้วคุณก็ตกหลุมรักฉันตั้งแต่แรกพบ แคทเธอรีนพูดพร้อมกับหัวเราะ ผมไม่ปฏิเสธหรอก อาเธอร์ตอบ แต่ผมก็ไม่คิดว่าคุณจะรักผมเหมือนกัน ฉันเองก็ไม่คิดเหมือนกัน แคทเธอรีนพูด แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการได้รักคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน อาเธอร์ยิ้มและจับมือแคทเธอรีนขึ้นมา ผมก็รู้สึกเหมือนกัน เขาพูด ผมรักคุณนะแคทเธอรีน ฉันก็รักคุณค่ะอาเธอร์ แคทเธอรีนตอบทั้งสองเดินเคียงข้างกันต่อไปท่ามกลางแสงแดด อันอบอุ่น และบรรยากาศที่แสนโรแมนติก พวกเขารู้สึกโชคดีเหลือเกิน ที่ได้มาพบกันและได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันความรักของพวกเขาเป็นเหมือนกับดอกไม้ที่เบ่งบานอย่างงดงามแม้จะผ่านฤดูกาลต่างๆมามากมาย แต่มันก็ยังคงเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ หลังจากเดินเล่นในสวนสาธารณะเสร็จแล้ว อาเธอร์และแคทเธอรีนก็แวะไปเยี่ยมโทมัสที่ร้านดอกไม้โทมัสกำลังยุ่งอยู่กับการจัดช่อดอกไม้แต่เมื่อเขาเห็นอาเธอร์และแคทเธอรีนเดินเข้ามาเขาก็รีบวางมือและเดินออกไปต้อนรับ สวัสดีครับคุณอาเธอร์คุณแคทเธอรีน โทมัสพูดพร้อมกับรอยยิ้ม สวัสดีจ้าโทมัส แคทเธอรีนตอบ วันนี้ขายดีไหม ก็เรื่อยๆครับ โทมัสตอบ แล้วพวกคุณล่ะครับวันนี้ไปไหนกันมา เราไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะกันมานะอาเธอร์ตอบ บรรยากาศดีมากเลย ผมเองก็อยากไปเดินเล่นบ้างเหมือนกัน โทมัสพูด แต่ช่วงนี้งานยุ่งมากเลย ไว้ว่างๆเราไปเดินเล่นด้วยกันก็ได้นะ แคทเธอรีนพูด ดีเลยครับ โทมัสตอบ ผมจะรอวันนั้นนะครับ อาเธอร์และแคทเธอรีนใช้เวลาอยู่ที่ร้านดอกไม้ของโทมัสสักพัก พวกเขาช่วยโทมัสจัดดอกไม้ดูแลลูกค้าและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานบรรยากาศในร้านเต็มไปด้วยความอบอุ่น และเป็นกันเอง โทมัสรู้สึกมีความสุขมากที่ได้ใช้เวลาร่วมกับอาเธอร์และแคทเธอรีนเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ขอบคุณมากนะจ๊ะโทมัส ที่ให้เรามาช่วยงาน แคทเธอรีนพูดกับโทมัสก่อนที่พวกเขาจะกลับ ไม่เป็นไรครับ โทมัสตอบ ผมยินดีมากที่พวกคุณมา ไว้คราวหน้าเรามาช่วยใหม่นะ อาเธอร์พูด ครับ โทมัสตอบ ผมจะรอ อาเธอร์และแคทเธอรีนลากโทมัสและเดินออกจากร้านดอกไม้ พวกเขากลับมาที่ฟาร์มของอาเธอร์และใช้เวลาช่วงบ่ายด้วยกัน ในขณะที่อาเธอร์และแคทเธอรีนกำลังนั่งดื่มชาอยู่บนระเบียงบ้านพวกเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นอาเธอร์ลุกขึ้นไปเปิดประตูและพบโทมัสยืนยิ้มอยู่ สวัสดีครับคุณอาเธอร์ โทมัสพูด ผมเอาเค้กมาฝาก ขอบใจมากโทมัส อาเธอร์ตอบ เข้ามาข้างในก่อนสิ โทมัสเดินตามอาเธอร์เข้าไปในบ้านแคทเธอรีนยิ้มต้อนรับเขา สวัสดีจ้าโทมัส เธอพูด มานั่งด้วยกันก่อนสิ โทมัส นั่งลงบนเก้าอี้ข้างๆแคทเธอรีน เค้กน่าทานจังเลย แคทเธอรีนพูด ขอบคุณครับ โทมัสตอบ ผมตั้งใจทำมาให้พวกคุณโดยเฉพาะเลย ใจดีจังเลยนะโทมัส อาเธอร์พูด ว่าแต่มีธุระอะไรหรือเปล่าถึงมาหาเราถึงที่นี่ จริงๆแล้วผมก็ไม่มีธุระอะไรหรอกครับ โทมัสตอบ ผมแค่อยากมาเยี่ยมพวกคุณและก็เอาเค้กมาให้ ขอบใจมากนะ แคทเธอรีนพูด น้ำใจของเธอนี่ช่างประเสริฐจริงๆ ทั้งสามคนนั่งคุยกันสักพักบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และเป็นกันเองโทมัสรู้สึกมีความสุขมากที่ได้อยู่กับอาเธอร์และแคทเธอรีนเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจริงๆ ผมรู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัวเวลาที่อยู่กับพวกคุณ โทมัส เธอก็เป็นคนในครอบครัวของเราเหมือนกันนะโทมัส อาเธอร์พูด ขอบคุณนะ โทมัสพูดสำหรับทุกอย่าง ไม่ต้องขอบคุณหรอก แคทเธอรีนพูด เราต่างหากที่ต้องขอบคุณเธอที่คอยอยู่เคียงข้างเราเสมอ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณ โทมัสพูด ที่ให้โอกาสผมได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ เราต่างหากที่ต้องขอบคุณเธอ อาเธอร์พูด เธอเป็นคนดีและเป็นเพื่อนแท้ ขอบคุณครับ โทมัสตอบ ผมซาบซึ้งใจมาก มาทานเค้กกันเถอะ แคทเธอรีนพูด ก่อนที่มันจะละลายหมด ทั้งสามคนหัวเราะและเริ่มลงมือทานเค้ก โทมัสรู้สึกมีความสุขมากที่ได้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นกันเองเขารู้สึกขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่เขามีให้กับอาเธอร์และแคทเธอรีน เค้กอร่อยมากเลยโทมัส อาเธอร์ชม ขอบคุณครับ โทมัสตอบ ผมดีใจที่คุณชอบ คราวหน้าเธอต้องสอนฉันทำบ้างนะ แคทเธอรีนพูด ได้เลยครับ โทมัสตอบ ผมยินดีสอนคุณทุกอย่างที่ผมรู้ ขอบใจนะ แคทเธอรีนพูด เธอช่างเป็นคนดีจริงๆ ไม่เป็นไรครับ โทมัสตอบ ผมเต็มใจทำให้คุณอยู่แล้ว หลังจากทานเค้กเสร็จแล้วโทมัสก็ขอตัวกลับ ผมต้องกลับแล้วล่ะครับ เขาพูด ขอบคุณสำหรับเค้กนะโทมัส อาเธอร์พูด แล้วก็ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยม ไม่เป็นไรครับ โทมัสตอบ ผมยินดีมาเสมอ เดินทางกลับดีๆนะ แคทเธอรีนพูด ครับ โทมัสตอบ แล้วเจอกันใหม่ครับ แล้วเจอกัน อาเธอร์และแคทเธอรีนพูดพร้อมกัน โทมัสเดินออกจากบ้านของอาเธอร์ด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจเขารู้สึกขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่เขามีให้กับอาเธอร์และแคทเธอรีนแม้ว่าเขาจะไม่ได้ครอบครองหัวใจของแคทเธอรีนแต่เขาก็รู้สึกยินดีที่ได้เห็นเธอมีความสุขและเขาก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธออาเธอร์และแคทเธอรีนมองตามหลังโทมัสไปจนลับสายตาพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่พวกเขามีให้กับโทมัสเช่นกัน โทมัสเป็นคนดีจริงๆนะแคทเธอรีนพูดใช่อาเธอร์ตอบเขาเป็นคนจิตใจดีและอ่อนโยนฉันดีใจที่เราได้รู้จักเขานะแคทเธอรีนพูดฉันก็เหมือนกัน อาเธอร์ตอบเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเราฉันหวังว่าเขาจะมีความสุขนะแคทเธอรีนพูดฉันก็หวังว่าอย่างนั้นอาเธอร์ตอบเขาควรจะได้รับสิ่งดีๆในชีวิตเราควรจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเขาแคทเธอรีนพูดเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของเขา เราจะทำอะไรได้ล่ะอาเธอร์ถามฉันก็ยังนึกไม่ออกแคทเธอรีนตอบแต่เราต้องคิดอะไรสักอย่างให้ออก เรามีเวลาคิดอีกเยอะ อาเธอร์พูดตอนนี้เราไปเดินเล่นกันเถอะไปสิแคทเธอรีนตอบฉันอยากไปดูดอกไม้ที่ฟาร์มของคุณ อาเธอร์และแคทเธอรีนเดินเคียงข้างกันไปยังฟาร์มดอกไม้ของอาเธอร์ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอมชมพูบรรยากาศยามเย็น ช่างเงียบสงบและงดงามฟาร์มของคุณสวยมากเลยนะอาเธอร์แคทเธอรีนพูด ขอบคุณครับอาเธอร์ตอบผมใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตอยู่ที่นี่ฉันไม่แปลกใจเลยแคทเธอรีนพูดที่นี่เงียบสงบและร่มรื่นมากคุณอยากจะมาอยู่ที่นี่กับผมไหมแคทเธอรีน อาเธอร์ถามหมายความว่ายังไงคะแคทเธอรีนถามกลับผมหมายความว่าคุณอยากจะย้ายมาอยู่ที่ฟาร์มกับผมไหม อาเธอร์ถามเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นี่แคทเธอรีนยิ้มฉันก็อยากจะอยู่ที่นี่กับคุณค่ะอาเธอร์เธอตอบ แต่ฉันก็ยังเป็นห่วงร้านดอกไม้ของฉัน เราช่วยกันดูแลร้านดอกไม้ก็ได้ อาเธอร์พูดผมเองก็มีความรู้เรื่องดอกไม้อยู่บ้างจริงเหรอคะแคทเธอรีนถามคุณจะช่วยฉันดูแลร้านดอกไม้จริงๆเหรอแน่นอน อาเธอร์ตอบผมยินดีทำทุกอย่างเพื่อคุณขอบคุณค่ะอาเธอร์แคทเธอรีนพูดคุณช่างดีกับฉันเหลือเกินผมรักคุณนะแคทเธอรีนอาเธอร์พูดผมอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณ ฉันก็รักคุณค่ะอาเธอร์แคทเธอรีนตอบและฉันก็อยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณเหมือนกัน ทั้งสองโอบกอดกันท่ามกลางทุ่งดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานพวกเขารู้สึกโชคดีเหลือเกิน ที่ได้มาพบกันและได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันความรักของพวกเขาเป็นเหมือนกับดอกไม้ที่ผลิออกผลอย่างงดงามแม้จะผ่านฤดูกาลต่างๆมามากมายแต่มันก็ยังคงเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอาเธอร์และแคทเธอรีนก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันที่ฟาร์มดอกไม้ของอาเธอร์พวกเขาช่วยกันดูแลฟาร์มและร้านดอกไม้ของแคทเธอรีนโทมัสยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมพวกเขาทุกๆสัปดาห์เขากลายเป็นเพื่อนสนิท และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวชีวิตของพวกเขาทั้งสามคนเต็มไปด้วยความสุขความรักและเสียงหัวเราะ